สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมกรกฎผู้มีครับพร้อมครับคุณคณิษฐากัญญาหุตมาอยู่ที่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีกับหนึ่งภารกิจที่สำคัญของพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายก AbhisitOrg เวชชาชีวะครับในพื้นที่ของอำเภอม่วงสามสิบก็คือเพิ่นจะมาติดตามในเรื่องของความก้าวหน้า
ค่ะของโครงการถนนไร้ฝุ่นแมนอยู่ค่ะ
นะครับโครงการถนนไร้ฝุ่นในพื้นที่อุบลราชธานีซึ่งเป็นในแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าความคืบหน้าภารกิจสำคัญนะครับของท่านนายกอภิสิทธิ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ
ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ
ตัวแทน ของชาวจังหวัดอุบลราชธานี
จังได เราก็เห็นได้ยาวนี่
ขอเสียงตบมือต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรี
ให้ท่านเดินมาครับให้ท่านเดินมาไม่งั้นจะอยู่แค่ตรงนี้แหละ เดินมาครับเดินมา ขอทางนะครับให้เดินมาเดินมา
พี่น้องเราชาวจังหวัดอุบลราชธานี
เป็นภาพรวมให้เห็นว่าถนนทั้งสิ้นในประเทศไทยนะครับที่ที่เราศึกษามาแล้วมีสี่แสนสี่ อยู่ในทางหลวงเนี่ยห้าหมื่นหนึ่งลาดยางแล้วห้า ยังเหลือนิดหนึ่งครับในนี้ก็คงจะหมดภายในปีหน้านี้นะครับของทชสี่หมื่นประมาณสี่หมื่นสองครับเป็นลาดยางแล้วสามหมื่นสี่อันนี้คือโครงการถนนไร้ฝุ่นหรือลาดยางที่ว่าครับทีนี้ที่ที่น่าสนใจคือลูกรังที่ของอปท อีกแสนห้านี่ก็จะอยากให้พระท่านได้สนับสนุนว่าท้องถิ่นก็ยังมีถนนลูกรังอีกเยอะตรงนี้ทั้งสิบเก้าจังหวัดในภาคอีสานนะครับจะมีถนนแสนสี่หมื่นเจ็ดพันกิโลเศษนะครับเป็นทางหลวงจะหมื่นห้าเป็น ทางหลวงชนบท หมื่นห้าเศษนะครับยังมีถนนลูกรังของทางหลวงชนบทอีก สองพัน ตอนนี้ทำไปในไทยเข้มแข็งล็อตแรกมีประมาณพันประมาณพันกิโลที่อีสานซึ่งเมื่อพรบเงินกู้ให้มาก็จะทำครับทั้งหมด
มาดูแลตลอด พื้นที่ครับ ขอทางหน่อยครับ
ไปเลย
พี่น้องชาวม่วงสามสิบที่เคารพครับ ด้วยความผูกพัน คุณยายเนียมพันมณี ได้บอกกับคณะญาติก่อนเสียชีวิตว่า ขอให้มอบของสองสิ่ง ต่อท่านนายกรัฐมนตรี ผมขอเรียนเชิญคณะญาติของคุณยาย ได้นำของสองสิ่ง ไปมอบให้ท่านนายกรัฐมนตรีบนเวทีตามคำสั่งของคุณยายครับเชิญบนเวทีเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญคุณตาเลยครับ คุณยายได้สั่งไว้บอกว่าขอมอบสิ่งเหล่านี้ แทนน้ำใจของคนม่วงสามสิบทั้งหมด ด้วยความผูกพันที่คุณยายมีต่อท่านนายก ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพวกเรา พี่น้องครับ พวกเราพร้อมแล้วใช่ไหมครับที่จะรับนโยบายไทยเข้มแข็งจากนายกรัฐมนตรีของเราท่าน AbhisitOrg เวชชาชีวะถ้าพี่น้องพร้อมขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับพี่น้องครับ เรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายครับขอประทานกราบเรียนครับ
ยายชื่ออะไรครับ
นางเหน่งนะ
นางเหน่งอ่ะ
โอเคนางเหน่ง ขอบคุณยาย ไม่ได้แหวนหลายวงมาได้
พี่น้องชาวม่วงสามสิบที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่น ขอขอบคุณพี่น้อง อีกครั้งนะครับที่ ให้การต้อนรับ ผมเดินทางมาที่นี่ทุกครั้ง ก็ประทับใจใน อัธยาศัยไมตรีน้ำใจของพี่น้อง ที่มีให้กับผมและคณะ วันนี้ได้แหวนอีกวงนะครับเมื่อสักครู่ยายแหนงสงสัยว่ามาทุกครั้งมั่นกันทุกครั้งนะครับ ทำให้ต้องกลับมาอยู่บ่อยๆซึ่งก็เป็นเรื่องที่สร้างความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง